ทางรถไฟสายกาญจนบุรี หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อทางรถไฟสายมรณะ โดยเฉพาะบริเวณถ้ำกระแซซึ่งเป็นจุดสำคัญของเส้นทางสายนี้ ไม่แพ้สะพานแควใหญ่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะเดินทางมาเที่ยววันไหน คุณก็ต้องเจอชาวต่างชาติทุกวันอย่างแน่นอน และสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนั่งรถไฟธรรมดา ไปยังสถานีน้ำตก ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของเส้นทางรถไฟสายนี้ โดยจะเน้นบรรยากาศทั้งสองข้างทางเป็นส่วนใหญ่ การเดินทางในครั้งนี้จะเป็นยังไง เชิญรับชมกันเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ป้ายหยุดรถไฟพระราชวังสนามจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้ที่พักผมที่สุดนะสำหรับขบวนที่ผมจะนั่งไปน้ำตกในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นขบวน 257 นะครับผม ซึ่งจะมาถึงที่นี่ประมาณ 9:05 น.ครับ ในเวลา 9:07 น.นะครับ ก็มีรถด่วนขบวนที่ 86 นะครับ ตรังกรุงเทพวิ่งผ่านครับ ในเวลา 9:30 น.รถไฟของเราก็มาแล้วครับผม เลทค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ นี่ครับตั๋วของผมราคา 30 บาทครับ เข้าจอดสถานีคลองบางตาลในเวลา 9:43 น.อาคารสถานีใหม่ของสถานีคลองบางตาล ดูดีเหมือนกันนะครับเนี่ย วิ่งมาถึงสถานีชุมทางหนองปลาดุกในเวลา 9:50 น.สวนทางกับขบวน 172 สุไหงโกลกกรุงเทพ วิ่งต่อมาสักพักก็จะได้เห็นทางแยกไปสายใต้ทางด้านซ้าย สถานีท่าเรือน้อยเรามาถึงในเวลา 10:23 น.
ต่อมาสักพักในเวลา 10:54 น.เราก็เดินทางมาถึงสถานีกาญจนบุรีกันครับ บอกได้เลยว่าคนแน่นมากๆครับสถานีนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบที่ สถานีกาญจนบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีกาญจนบุรีส่งผู้โดยสารลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดา ขบวนที่257รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทาง
ออกจากสถานีกาญจนบุรีมาไม่กี่อึดใจ เราก็มาถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วครับ มีแม่ค้าขึ้นมาขายเกี๊ยวทอดกับลูกชิ้นบนรถไฟครับผม พอดีเลยตอนนี้หิวเลยจัดมา1ห่อ อันนี้เป็นเกี๊ยวห่อปูอัดทอดนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มอยู่ข้างล่าง เข้าจอดสถานีท่ากิเลนในเวลา 11:53 น.
ตอนนี้รถไฟขบวนของเราก็ได้แล่นมาถึงจุดที่สำคัญที่สุดของเส้นทางสายนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือสะพานถ้ำกระแซครับ หรือเป็นสะพานรถไฟสายมรณะนั่นเองครับผม เนื่องจากการแล่นผ่านสะพานถ้ำกระแซตรงนี้นะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนาน ผมเลยขอตัดออกนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป ถ้าใครอยากดูแบบเต็มรูปแบบแบบจากเริ่มต้นไปถึงสุดสะพานเนี่ยก็สามารถไปดูในช่องได้นะครับ ผมทำคลิปแยกไว้ครับผม
ตัวถ้ำกระแซ ของกินเพียบเลยจริงๆอ่ะ
ที่นี่สถานีวังโพครับผมเราแล่นมาถึงเวลาเที่ยง 22 นาทีครับ แทนสถานีปลายทางครับ เรามาถึงในเวลาเที่ยง 45 นาทีครับ เช่นเคยครับ เมืองท่องเที่ยวคนเยอะสุดๆ
หัวตะเคียนเพีย
ขณะนี้นะครับพนักงานก็กำลังสับเปลี่ยนหัวรถจักรนะครับเพื่อที่จะทำขบวนกลับในรอบต่อไปครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขบวน 258 ครับผมขบวนนี้นะครับออกในเวลา 12:57 น.ครับผม และในขากลับบนขบวน 258 นะครับเราก็มาถึงสะพานถ้ำกระแซที่เดิมนะครับในเวลา 13:54 น.นะครับ ก็เนื่องจากว่าขบวนรถใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับในการข้ามผ่านสะพานแห่งนี้นะครับก็จะขอตัดคลิปออกนะครับสำหรับใครที่อยากดูรถไฟข้ามสะพานถ้ำกระแซแบบเต็มๆนะครับก็สามารถไปหาดูได้ในช่องผมนะผมลงคลิปแยกไว้อยู่ครับ ในเวลาบ่าย 2:05 น.นะครับรถไฟก็แล่นมาถึงป้ายหยุดรถบ้านเก่าครับ จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังเย็นในเวลา 14:18 น.ข้ามสะพานแควใหญ่ในเวลา 14:42 น.ประมาณ 7 นาทีถัดมารถไฟก็วิ่งมาถึงสถานีกาญจนบุรีครับผม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีกาญจนบุรีที่นี่สถานีกาญจนบุรีผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีกาญจนบุรี ขอผู้โดยสารลงจาก
ที่นี่สถานีลูกแกครับ ขบวนของเราเข้าจอดในเวลาบ่าย 3:40 นาทีครับ และตอนนี้นะครับก็กำลังรอหลีกขบวน 259 ธนบุรีน้ำตกอยู่ครับ ตอนนี้ขบวนรถก็กำลังจะเข้าสถานีชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับผม ตรงจุดนี้นะครับสังเกตดีๆจากทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเห็นทางแยกไปสุพรรณบุรีครับ จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกในเวลา 16:07 น.มาถึงคลองบางตาลในเวลา 16:17 น.และรอหลีกขบวน 31 กรุงเทพหาดใหญ่ในเวลา 16:28 น.และสุดท้ายในเวลา 16:40 น.ผมก็มาถึงจุดหมายปลายทางของผมครับผม พระราชวังสนามจันทร์ครับ ก็ตามเวลาจริงนะครับ ขบวน 258 นะครับ ต้องมาถึงพระราชวังสนามจันทร์นะครับ ในเวลา 16:26 น.นะครับ แต่ว่าตอนนี้ 16:43 น.แล้วนะครับ เลทไปประมาณ 20 นาทีครับวันนี้ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้มาเที่ยวไปกับผมนะครับ หากข้อมูลในวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย